พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน มีภิกษุรูปหนึ่งกำลังฟุ้งซ่าน คิดถึงเรื่องโลกี พระองค์จึงตรัสถาม ดูก่อนภิกษุ จริงหรือที่เขาว่า เธอกำลังกระสับกระส่าย จริงพระเจ้าข้า ขึ้นชื่อว่าสตรีนั้นไม่มีใครรักษาไว้ได้หรอก แม้แต่ในอดีต บัณฑิตพยายามเลี้ยงดูผู้หญิงมาตั้งแต่ออกจากท้องแม่ ก็ยังรักษาไว้ไม่ได้เลย มา ตถาคตจะเล่าให้ฟัง ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์ของเราเกิดเป็นกษัตริย์ครองกรุงพาราณสี พระองค์มีเพื่อนสนิทคือท่านปุโรหิต ทั้งสองชอบเล่นสกากัน เวลาทอยลูกเต๋า พระราชาจะทรงขับเพลงบทหนึ่ง แม่น้ำทุกสาย ไหลคด ป่าทั้งปวง มีแต่ไม้ ส่วนผู้หญิง ถ้ามีโอกาสลับตาเมื่อใด ก็ทำชั่วได้เมื่อนั้น และพระราชาก็ชนะทุกครั้ง ชนะตลอด ส่วนท่านปุโรหิตก็แพ้ แพ้ จนเงินทองในบ้านแทบจะหมดเกลี้ยง ปุโรหิตคิดในใจ แย่แล้ว ขืนเป็นแบบนี้หมดตัวแน่ เรารู้แล้ว ถ้าเราหาผู้หญิงที่บริสุทธิ์จริงๆ แบบที่ไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายอื่นเลยมาเป็นภรรยาได้ คาถาของพระราชาก็จะใช้ไม่ได้ผล เราจะกลับมาชนะ ท่านปุโรหิตเป็นคนฉลาด เขารู้วิชาดูลักษณะคน วันหนึ่ง เขาไปเจอหญิงยากจนคนหนึ่งกำลังท้อง เด็กในท้องนี่เป็นผู้หญิงแน่นอน เขารีบให้เงินทองมากมายแก่หญิงคนนั้น และบอกให้เธอมาคลอดลูกที่บ้านของเขา พอเด็กหญิงคลอดออกมา ท่านปุโรหิตก็ให้เงินหญิงนั้นไป แล้วเก็บเด็กทารกไว้ โดยไม่ยอมให้เด็กเห็นหน้าผู้ชายคนไหนเลย เขาสร้างปราสาท7ชั้น มีประตู7แห่ง ให้ผู้หญิงล้วนๆเป็นคนเฝ้า และเลี้ยงดูเด็กหญิงคนนี้อย่างดี จนเธอโตเป็นสาว เขาตั้งชื่อเธอว่า มานวิกา เมื่อมานวิกาโตพอเป็นภรรยาได้แล้ว ท่านปุโรหิตก็กลับไปหาพระราชา ข้าแต่มหาราช เรามาเล่นสกากันเถอะ ทั้งสองเริ่มเล่นเกมอีกครั้ง พระราชาท่องบท แม่น้ำทุกสาย ไหลคด ป่าทั้งปวง มีแต่ไม้ ส่วนผู้หญิง ถ้ามีโอกาสลับตาเมื่อใด ก็ทำชั่วได้เมื่อนั้น ปุโรหิตพูดแทรกเสียงดัง ยกเว้นมานวิกาภรรยาของข้าพเจ้า คราวนี้ปุโรหิตกลับเป็นฝ่ายชนะ ส่วนพระราชาแพ้ตลอด พระราชาคิดในใจ แปลกมาก ต้องมีอะไรเกี่ยวกับนางมานวิกานี่แน่ๆ พระราชาส่งคนไปสืบจนรู้เรื่องทั้งหมด เราต้องหาทางทำลายความบริสุทธิ์ของนางเสีย พระราชาจึงเรียกตัวชายคนหนึ่งมา เป็นคนเจ้าชู้ ฉลาดแกมโกง เจ้าสามารถเข้าไปหานางมานวิกา ภรรยาของปุโรหิตที่ถูกขังไว้7ชั้นได้หรือไม่ สบายมากพระเจ้าค่ะ ขอเพียงแค่มีทุนทรัพย์ พระราชาให้เงินนักเลงไปก้อมโต้ เขาก็เริ่มแผนทันที นักเลงไปเปิดร้านขาย น้ำหอม ธูป ดอกไม้ อยู่ไม่ไกลจากบ้านปุโรหิต เขารอจนกระทั่ง หญิงรับใช้คนสนิทของนางมานวิกาเดินผ่านมาเพื่อซื้อของ ทันทีที่เห็น นักเลงก็วิ่งทะลันออกไป ก้มลงกอดเท้าหญิงรับใช้ไว้แน่น ร้องห่มร้องไห้ แม่จ๋าแม่ แม่หายไปไหนมาตั้งนาน ผมตามหาแม่มาตลอดชีวิต หญิงรับใช้ ฮะ อะไรนะ เจ้าเป็นใคร ปล่อยข้า ทันใดนั้นพรรคพวกของนักเลงที่แกล้งทำเป็นลูกค้าก็พูดขึ้น โอ้โห ดูสิ หน้าเหมือนกันเปียบเลย จริงด้วย ทั้งมือ ทั้งเท้า ทั้งหน้าตา เหมือนกันอย่างกับแกะ แม่ลูกกันชัดเลย หญิงรับใช้ ชักเริ่มเชื่อ และพลอยร้องไห้ไปด้วย ลูกแม่ โอ้ แม่ก็นึกว่า แม่จ๋า ตอนนี้แม่ทำงานอะไรอยู่เหรอ แม่รับใช้คุณนายมานวิกา ภรรยาของท่านปุโรหิตจ้ะ นี่แม่กำลังจะไปซื้อของหอมให้คุณนาย โอ้โห แม่ไม่ต้องไปซื้อที่อื่นเลย ร้านนี้ของลูกเอง แม่เอาไปเลย นักเลงจัดเครื่องหอมและดอกไม้ชั้นดีให้หญิงรับใช้ไปฟรีๆ แถมให้ไปเยอะมาก พอนางมานวิกาเห็นของ มานวิกา โห แม่ วันนี้ท่านปุโรหิตใจดีเหรอ ให้เงินมาซื้อของเยอะจัง เปล่าจ้ะคุณนาย พอดีแม่ไปเจอลูกชายที่พลัดพรากกันมา เขาเปิดร้านขายของหอม เขาให้มาฟรีเลยจ้ะ ตั้งแต่วันนั้น หญิงรับใช้ก็เก็บเงินค่าซื้อของเข้ากระเป๋าตัวเอง แล้วไปรับของฟรีจากลูกชายทุกวัน ผ่านไป2-3 วัน หญิงรับใช้ไปที่ร้านแต่ไม่เจอลูกชาย ลูกฉันไปไหนล่ะ โอ้ยป้า ลูกชายป้าไม่สบายหนัก นอนซมอยู่ข้างในโน่น หญิงรับใช้วิ่งเข้าไป เห็นนักเลงนอนนิ่งอยู่บนเตียง ลูกแม่เป็นอะไรไป ทำไมไม่พูดไม่จา แม่จ๋าผมคงต้องตายแน่ๆ ผมบอกแน่ไม่ได้หรอก มีอะไรบอกแม่สิลูก ไม่บอกแม่แล้วจะบอกใคร คือผมไม่ได้ป่วยกายหรอก แต่ผมป่วยใจ ผมได้ยินแม่เล่าเรื่องคุณนายมานวิกา ผมหลงรักเธอ ถ้าผมไม่ได้เธอ ผมขอยอมตายตรงนี้แหละ โถลูกแม่ เรื่องแค่นี้เอง อย่าเพิ่งตายนะ เดี๋ยวแม่จัดการให้ หญิงรับใช้รีบกลับไปหานางมานวิกา คุณนายเจ้าขา แย่แล้ว ลูกชายดิฉัน เขาหลงรักคุณนายจนจะตายอยู่แล้ว ทำยังไงดีคะ ถ้าแม่พาเขาเข้ามาได้ ฉันก็จะให้โอกาสเขาเหมือนกัน หญิงรับใช้เริ่มแผนใหม่ เวลาเธอเอาขยะไปทิ้ง เธอก็จะแกล้งเทขยะรดหัวพวกยามผู้หญิงที่เฝ้าประตู ว้ายยายป้า ทำอะไรเนี่ย อุ๊ย โทษที โทษที มือมันลื่น เธอทำแบบนี้ทุกวันจนพวกยามเอืออาระอา พอเห็นเธอเดินมาก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ไม่มีการตรวจค้นตะกร้าอีกต่อไป ได้โอกาส หญิงรับใช้ก็ให้นักเลงลงไปซ่อนอยู่ในตะกร้าใบใหญ่ แล้วแบกผ่านประตูทั้งเจ็ดเข้าไปในปราสาทจนถึงห้องของนางมานวิกา นักเลงกับนางมานวิกาก็ได้อยู่ด้วยกันสมใจ ทั้งสองแอบอยู่ด้วยกันในปราสาทหลายวัน พอปุโรหิตมา นักเลงก็ไปซ่อน พอปุโรหิตก็ไป ทั้งสองก็ออกมาอยู่ด้วยกัน 2-3 วันผ่านไป ที่รัก ท่านต้องไปได้แล้วนะ เดี๋ยวนานไปความจะแตก ผมจะไปก็ได้ แต่ก่อนไป ผมขอเขกหัวไอ้พรำผัวท่านสักทีเถอะ มันถึงจะสะใจ ได้เลย เดี๋ยวฉันจัดให้ คืนนั้นเมื่อปุโรหิตกลับมา มานวิกาอ้อนปุโรหิต ท่านพี่เจ้าขา คืนนี้ดิฉันอยากฟ้อนรำให้ท่านดูจังเลย ท่านช่วยดีดพิณให้ดิฉันหน่อยสิคะ ปุโรหิต โอ้ ได้เลยจากที่รัก แต่ดิฉันเขิน เวลาท่านจ้องตาดิฉัน ดิฉันรำไม่ออก ขอเอาผ้าปิดตาท่านไว้ก่อนนะคะ ปุโรหิต อ้าว ถ้าเจ้าอายก็เอาเลยจ้ะ ปิดได้เลย มานวิกาเอาผ้าหนามาผูกหน้าผูกตาปุโรหิตจนมิด แล้วเธอก็ให้สัญญาณนักเลง ปุโรหิตเริ่มดีดพิณ มานวิกาแกล้งทำเป็นฟ้อนรำ สักพัก มานวิกา ท่านเจ้าขา ดิฉันอยากเขกหัวท่านสักทีจังเลย มันเขี้ยว ปุโรหิตกำลังเคลิ้ม เอาเลยจ้ะ เขกได้เลย นักเลงย่องเข้ามาข้างหลัง ป้าบ เขาใช้ศอกกระแทกที่หัวของปุโรหิตเต็มแรง ในตาของปุโรหิตแทบถลนออกมา โอ้ย เจ็บ ส่งมือมาให้ข้าจับหน่อย มาณวิการีบยื่นมือของตัวเองให้จับ ปุโรหิต มือเจ้าน่ะ นิ่มๆ แต่ทำไมมันเขกหัวข้าแข็งอย่างนี้วะ นักเลงรีบไปซ่อนตัว ส่วนมาณวิกาก็แกะผ้าปิดตาให้สามี แล้วเอาน้ำมันมานวดหัวให้ พอปุโรหิตออกไปทำงาน หญิงรับใช้ก็เอานักเลงใส่ตะกร้าหนีออกไป นักเลงตรงไปเฝ้าพระราชาแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง วันต่อมาพระราชาเรียกปุโรหิตมา ท่านพราหมณ์มาเล่งสกาขัน ดีเลยพระเจ้าค่ะ พระราชาเริ่มทอยลูกเต๋า แม่น้ำทุกสายไหลคด ป่าทั้งปวงมีแต่ไม้ ส่วนผู้หญิง ถ้ามีโอกาสลับตาเมื่อใด ก็ทำชั่วได้เมื่อนั้น ปุโรหิตตะโกนเหมือนเดิม ยกเว้นมานวิกาภรรยาของข้าพเจ้า ปุโรหิตทอยลูกเต๋า แต่คราวนี้ แพ้ เขาแพ้ แพ้ แล้วก็แพ้ ฮ่าฮ่า ท่านพราหมณ์ ท่านจะยกเว้นอะไรอีก ตบะของภรรยาท่านน่ะ แตกเสียแล้ว ท่านอุตส่าห์เลี้ยงเธอมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ขังไว้เจ็ดชั้น แต่ท่านรู้ไหม ขึ้นชื่อว่าสตรีนั้นน่ะ ยากแท้ที่จะเฝ้ารักษา ท่านรู้ไหม เมื่อคืนน่ะ คนที่เอาศอกท้องท่านน่ะ ไม่ใช่ภรรยา แต่เป็นชู้
ของเธอนั่นแหละ ปุโรหิตโกรธจัด วิ่งกลับบ้านไปอาละวาด นางชั่ว เจ้ากล้าทำกับข้าขนาดนี้เลยเหรอ มาณวิกาทำเป็นไร้เดียงสา ท่านพูดเรื่องอะไรคะ ใครพูดอะไร คืนนั้นดิฉันนี่แหละ เขกหัวท่านเอง ไม่มีใครอื่น ถ้าท่านไม่เชื่อว่าดิฉันบริสุทธิ์ ดิฉันจะลุยไฟพิสูจน์ให้ท่านดู ปุโรหิตสั่งให้คนก่อกองไฟกองใหญ่ แต่นางมานวิกาแอบส่งคนไปนัดแนะกับนักเลงไว้ก่อนแล้ว ท่ามกลางฝูงชน นางมานวิกายืนหน้ากองไฟ ประกาศก้อง ข้าพเจ้าขอสาบาน ว่านับตั้งแต่เกิดมา มือของชายอื่น ยกเว้นท่านพราหมณ์ผู้เป็นสามี ไม่เคยได้สัมผัสตัวข้าพเจ้าเลย ด้วยสัจจะนี้ ขอไฟอย่าได้ไหม้ข้าพเจ้า นางแกล้งทำท่าจะเดินเข้ากองไฟ ทันใดนั้น นักเลงก็แหวกฝูงชนออกมา นักเลงตะโกน หยุดก่อนหยุด ท่านพราหมณ์ ท่านจะให้ผู้หญิงสวยขนาดนี้ เดินเข้ากองไฟเหรอ อย่านะ นักเลงพุ่งเข้าไป คว้ามือนางมานวิกาไว้ แล้วดึงเธอออกมา นางมานวิการีบหันไปหาปุโรหิต ท่านเจ้าขา ดิฉันลุยไฟไม่ได้แล้ว สัจจกิริยาคือคำสาบานของดิฉัน ถูกทำลายเสียแล้ว ปุโรหิตงง หมายความว่ายังไง ก็เมื่อกี้ ดิฉันเพิ่งสาบานว่าไม่เคยมีชายอื่นแตะต้องตัว แต่ตอนนี้ผู้ชายคนนี้เขามาจับมือดิฉันแล้วคำสาบานก็เลยขาด ดิฉันไม่บริสุทธิ์พอจะลุยไฟแล้วเจ้าค่ะ ในที่สุด ปุโรหิตก็รู้ตัวว่าโดนหลอกอีกแล้ว เขาโกรธมากที่ถูกผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่เลี้ยงมากับมือหลอกซ้ำซ้อน เขาจึงโบยตีนาง แล้วไล่ออกจากบ้านไป ดูก่อนภิกษุ เห็นแล้วใช่ไหม ขนาดเฝ้ารักษามาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ สุดท้ายก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ขึ้นชื่อว่าสตรีนั้น ยากแท้ที่จะเฝ้ารักษา เมื่อภิกษุรูปนั้นได้ฟัง ก็ได้สติ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันในทันที พระราชาในครั้งนั้น ก็คือเราตถาคตนี่เอง
ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ